ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ของเล่นชุดนี้ก็จะเป็นชุดรถไฟการ์ตูนหรรษานะครับ มีแม่เหล็กดูดให้รถติดกันด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับ เอ้ย จะเป็นภาพโลโก้หน้าปกครับ ด้านใต้นะครับ ครับ แล้วรถก็จะมีรถมาให้4คันนะครับ เป็นรถพ่วงมาด้วย4คัน ครับ ก็จะมีแม่เหล็กติดกันด้วยนะครับ ครับ อันนี้รถแรกครับก็จะเป็นรถยกนะ ยกได้เหมือนกัน ครับ อันนี้รถคันแรก อันนี้ก็รถคันที่2ครับ เป็นรถคันบรรทุกนะ ครับ อันนี้ก็รถคันที่3ครับ เป็นรถโม่นะ อันนี้หมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้ ยึดเลย ครับ แล้วคันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นรถไฟครับ อันนี้วิ่งได้นะ ครับ อันนี้วิ่งได้นะ มีช่องใส่ถ่านครับ ใช้ 2A 1 ก้อนครับ ครับ ใส่เข้าไปนะ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ครับ ครับ โอ้ แรงดีนะ ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาลองสาธิตวิธีการเล่นนะครับ ว่าเล่นกันยังไงนะ